สวัสดีครับผม ออกมายิงปลาครับพี่น้อง อากาศเย็นๆมันถึงมีตัวลอยยิงบ่ มันรุ่นน้ำกันครับพี่น้องว่าจะได้ยิงบ่มัน มือแรกครับผม ที่อากาศเย็นๆ รุ่นน้ำกันครับผมว่าจะได้ยิงบ่ได้ยิงมั้ยเนี่ย น้ำกับเพียมกับเพียมพี่น้อง ปลาคอ อยู่ในปุ่มเนี่ยนะครับพี่น้อง ใช้วานปลาคอเนี่ย ช้อนไอ้ช้อน ช้อน <coughs> ช้อนครับพี่น้อง ใส่สวยครับประมาณโล ใส่โล่แล้วครับพี่น้อง ช้อนตัวนี้ ช้อนไอ้ช้อน ตัวสวยตัวสวย นี่ปลานี่แล้วปลาคอลอยครับพี่น้อง โอ้ย ตัวนี้ตัวน้อย เอาหลุดขาดไปเลย โอ้ยพี่น้องขาดไปแล้ว โอ้ย ขาดไปจ่อย โอ้ย นึกว่ายิ่งโดนหงายท้อง ตายก็ขาดไปจ่อย ปลานิ่นครับพี่น้อง ที่บ่ได้ถ่ายตอนยิงเนาะพี่น้องเพราะว่ามันปลาครับผม ขี้ข้านลงน้ำมั่วหยังหรอกพี่น้อง ยิงเราต้องดึงเอาเลยครับผม ใส่ประมาณโล โลน้อยๆแหละครับ ครับตัวปลา โลกลัวอยู่ ปลาครับพี่น้องอือ โลกลัวละสองโลประมาณ บ่กลัวกับสองแหละครับพี่น้อง ต่อไป ตอนนี้มันเริ่มสิลอยแล้วครับผม ตรงท้องหน่อยนึงครับพี่น้อง แผลดีแผลดี น่าที่สองโลนะครับใส่นี่ เดี๋ยวสั่งเบิ่งนะพี่น้องว่าจะได้สองโลป่ะ